สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาถึงช่วงที่2ของเรานะคะ ฮานอย VIP ค่ะ จะมาลงให้ดูเป็นแนวทางหวยฮานอย VIP นะคะ ช่วงที่2ของเรานะคะ เวลา 19 นาฬิกา พูดไม่เพราะหรือพูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัย คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ เราเพิ่งช่องน้องใหม่ค่ะ ลงได้ 3 วันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าจะเข้า VIP มา 2 วันแล้วนะคะ ก็ชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะเว้าบ่ม่วนประการใดหรือเว้าผิดอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อช่องน้องพรีมก็เพิ่งเข้ามาเด้อค่ะเด้อ ขอให้ท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเว้าทั้งลาวทั้งไทยนี่ล่ะเนาะ สลับกันไปเนาะค่ะเนาะกะมื้อนี้ก็มีเราจะบ่เขียนเด้อค่ะ เราจะไม่เขียนลงนะคะ วันที่ 6 วันนี้ฮานอย VIP รอบที่2ของเรานะคะ ก็จะมาตัวเด่น มีวิ่ง2ตัวเด่น รอง3นะคะ รอง3ค่ะ ปากกามาจดได้เลยนะคะ 21 23 24 26 27 ฟังอีกครั้งนะคะ ท่านไหนจดไม่ทันก็ย้อนฟังคลิปได้เลยนะคะ ตัวเด่นของเราวิ่งรูด2นะคะ ก็จะมา 21 23 24 26 27 และตัวรองก็มี 3 นะคะ วิ่งรูด 3 ตัวรองของเรานะคะ ก็จะมี 33 34 36 37 39 นะคะ เราจะมีตัวกันให้ 1 หางนะคะ เลขตัวกันนะคะ บางทีก็ออกตัวกันของเรานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เราเป็นแค่แนวทางให้ท่านเท่านั้นนะคะ ฮานอย ลาว รัฐบาลออมสินเราจะลงให้นะคะ ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ท่านไหนที่ชอบ ท่านไหนไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ พูดผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เริ่มใหม่นะคะ ฟังอีกครั้งนะคะ 21 23 24 26 27 วิ่งรูด2นะคะ ตัวเด่นของเรา รอง3ค่ะ ก็จะมี 33 34 36 37 39 ตัวกันมี 76 นะคะ เป็นหวยฮานอย VIP รอบ 19 นาฬิกานะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ เราจะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ ก็รู้สึกว่าเข้ามา 2 วันแล้วนะคะ หวย VIP วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องหวยน้องพรีมค่ะ เราจะเป็นน้องใหม่เพิ่งเข้ามาช่องนี้นะคะ เป็นแค่แนวทางหวยเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พูดผิดหรือไม่พูดเพราะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ เราเพิ่งลงคลิปเป็นครั้งแรก เป็นวันที่ 3 ของเรานะคะ อันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเว้าทั้งอีสานทั้งไทยแหล้วเนาะ ถึงจะฟังได้เนาะค่ะ ฟังม่วนๆนำกันเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้อง ให้ทุกท่านได้เบิ่งถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อเฮากะคือเป็นคนอีสานกะสำเนียงอีสานจะชัดกว่าเว้าภาษากลางเนาะค่ะเนาะกะเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัย คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อค่ะเฮาเพิ่งเข้ามาได้3มื้อนี้เด้อค่ะก็รู้สึกว่าจะเข้า VIP เนาะพี่น้อง มา2มื้อแล้วเด้อค่ะเราก็จะขอฝากปลาร้าแซ่บๆนัวๆอีก2มื้อเด้อค่ะ แต่ท่านใดที่ชอบ VIP เด้อค่ะ เน้นให้เน้นๆเลยค่ะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยค่ะ VIP ก็มีเด้อค่ะ เน้นให้ 3-4 หางเท่านั้นค่ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ จะขอฝากปลาร้าแซ่บๆนัวๆเด้อค่ะเด้อ ปรุงรสส้มตำแกงแซ่บนัวอีก2มื้อเราจะลงให้เด้อค่ะเด้อ ก็ขอฝากคลิปนี้นำเด้อค่ะ สนใจปลาร้ากะสั่งได้เด้อค่ะ อีก2มื้อจะลงให้เบิ่ง ขวดเพียง50 บาท กะกินจนคุ้มเลยค่ะ ใส่ส้มตำแซ่บนัวค่ะ คนอีสานบ้านเฮาเด้อค่ะ ขอฝากปลาร้าแซ่บปลาร้านัวนำเด้อค่ะ อีก2มื้อเนาะจะไปเอาปลาร้ามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ก็สั่งได้ค่ะ สนใจ5ขวดขึ้นไปก็ลดให้เด้อค่ะ ส่งนำเคอรี่รวดเร็วนะคะ ส่งมื้อหนึ่ง2มื้อก็ฮอดแล้ว ขอให้พี่น้อง กดติดตามด้วยเด้อค่ะ ผิดพูดประการใด พูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัย เฮาเพิ่งลงมาคลิปได้3มื้อนี้เด้อค่ะ ก็จะให้หวยเป็นแนวทาง หวยฮานอย หวยลาว หวยรัฐบาล หวยออมสินก็กดติดตามได้เด้อค่ะ แล้วก็อีก2มื้อจะลงปลาร้าแซ่บนัว สนใจก็สั่งได้เด้อค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อค่ะ อีก2มื้อเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวจะมาลงปลาร้าให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งสำหรับหวยฮานอย VIP รอบ 19 นาฬิกาก็ลงให้แล้วเนาะค่ะเนาะก็เบิ่งเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ก็ขอฝากปลาร้าแซ่บนัวด้วยนะคะ สนใจก็สั่งได้นะคะ ขวดละ50 บาท 2 ขวดขึ้นไป ก็ลดได้นะคะ หรือสั่ง 5 ขวดขึ้นไปก็ลดนะคะ ส่งเคอรี่2วันเท่านั้นค่ะถึง ก็ขอให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อค่ะเด้อ ฝากคลิปนี้ไว้กับพี่น้องเด้อค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านค่ะ เฮาสิมาลงปลาร้าให้ ถ้าท่านใดชอบปลาร้าก็สั่งได้เด้อค่ะ อีก 2 มื้อเท่านั้นค่ะ มื้อนี้หวยฮานอยธรรมดาก็ลงไปแล้วเนาะให้พี่น้อง ก็ย้อนเบิ่งคลิปได้เด้อค่ะ แล้วก็รอบ VIP ก็ลงให้แล้วเด้อค่ะ เฮาจะบ่เขียนเด้อค่ะ เฮาจะบอก แล้วก็จด เตรียมปากกาจดทุกมื้อเด้อค่ะ ต่อไปเด้อค่ะ เพราะว่าบางทีอาจจะผิดกฎ YouTube เด้อค่ะ ลงหวยเด้อค่ะ เฮาก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ บ่มักคำใดเว้าผิดประการใดก็ขอให้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อพี่น้อง ช่วงนี้โควิด แล้วก็ฮ้อนฮ้อน มื้อนี้ฮ้อนแฮง ก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อค่ะมื้อนี้ พรุ่งนี้ติดตามชมได้ทุกวันนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะลงเวลาเดิมนี่ค่ะ ให้พี่น้องหวยฮานอย ธรรมดาและ VIP นะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ จบเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ